นะคะ ซึ่งน้องสีสมรของเราอยู่ตรงนี้ คุณป้าชยาดาอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะชยาดา อ่ะฉันเองก็ได้อะจะได้ไม่ต้องไปชนชื่อแม่ใครนะคะ
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าวิธีการใช้นะคะ Present Simple เนี่ยใช้ต่อได้ยังไงบ้างนะคะ เอาละเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะอ่ะข้อ 3 ค่ะ เขาบอกว่าข้อ 3 บอกว่า the action is not only happening now but it happens all the time permanent อันนี้เขาหมายถึงว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำไมคะ ไม่ได้เพียงแต่ว่ากำลังเกิดณปัจจุบัน แต่แปลว่ามันเกิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลา คือหมายถึงว่าบางทีเนี่ยนะคะอ่ะเดี๋ยวครูวาดรูปให้ดู ทุกครั้งที่มีการเรียน tense ของกับครูนะคะจะมีเส้นสิ่งนี้ทุกครั้งเลยนะคะสิ่งนี้คุณครูเรียกว่าเส้นเวลานะคะในการที่จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ tense ให้เข้าใจมากขึ้น เอาละเด็กๆคะเส้นเวลาเนี่ยนะคะในเส้นเวลาจะมีคนคนหนึ่งก็คือตัวคนพูดอยู่ในเส้นเวลานั้นนะคะ ซึ่งน้องสีสมรของเราอยู่ตรงนี้ คุณป้าชยาดาอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะชยาดา อ่ะฉันเองก็ได้อะจะได้ไม่ต้องไปชนชื่อแม่ใครนะคะอ่ะอันนี้แฮกริดอยู่ตรงนี้ค่ะจุดเนี้ยตั้งใจฟังนะ อันนี้เริ่มลึกแล้วนะฮะจุดตรงนี้ที่คุณครูยืนอยู่ จุดนี้เรียกว่าจุด now จุดนี้เรียกว่าจุด now now แปลว่าณเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนี้คือจุดที่เป็น pre อะไรคะ present ถ้าเราย้อนถอยหลังไปเด็กๆ ถ้าเราย้อนถอยหลังมาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้ทางด้านนี้ทางตรงนี้เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ past ถ้าไปข้างหน้าในอนาคตเราเรียกว่า future ในการที่เราจะพูดถึงสิ่งที่เป็น tense เนี่ยเส้นเนี้ยจะต้องมีอยู่เสมอ แล้วมันจะเป็นตัวที่คอยบอกว่า tense เนี้ยใช้แบบนี้ tense นั้นใช้แบบไหน โอเคไหมคะเด็กๆคะพอมาดูเสร็จสถานการณ์ตรงนี้ เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ ที่กากบาทสีม่วงเนี่ย โอเคไหมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นณจุดตรงนี้ อยู่แล้วโอเคไหมมันไม่เพียงแต่เกิดขึ้นณตรงนี้นะ แต่แปลว่าในช่วงตรงประมาณตรงนี้ ที่เป็น now หรือว่า present ตรงนี้เหตุการณ์นี้ก็เกิดมาอยู่แน่นอนเป็นแบบ permanent เป็นแบบถาอะไรคะถาวร แปลว่าไม่ได้แปลว่าณวันนี้ก็กำลังทำแต่แปลว่าทุกๆวันที่ผ่านมารวมถึงในช่วงเวลาปัจจุบันตรงนี้ฉันก็ทำสิ่งนี้อยู่จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่ากำลังทำแล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริงด้วย เราจะใช้ present simple เป็นตัวบอก โอเคไหมคะ ตัวอย่างเช่น Linda and her family live in New York City. ลินดากับครอบครัวของเธอเนี่ยอาศัยอยู่ในนิวยอร์ก ข้อตรงนี้เนี่ยจากโจทย์ตรงนี้เนี่ยนะฮะจากตัวอย่างนี้เนี่ยคุณใช้คำว่า live verb ช่องที่ 1 ธรรมดา เพื่อเป็นการบอกว่าสมมติว่าผู้หญิงคนนี้คือลินดานะฮะนี่เยผมบ๊อบเนี่ยนะฮะสมมติผู้หญิงคนนี้คือลินดา แล้วก็ครอบครัวของเธอเนี่ยอาศัยอยู่ในนิวยอร์ก ในช่วงปัจจุบันแปลว่าตอนนี้ก็อาศัยอยู่ไหม ตอนนี้ก็อาศัยอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเราใช้ present sim ค่ะ เพราะถือว่าเป็นเรื่องจริงด้วย โอเคไหมคะ ของคนคนหนึ่ง ต่อมาค่ะ Mr. Jones isn't lazy. He works hard most of the time. บอกว่า Mr. Jones เนี่ยไม่ใช่คนขี้เกียจ นะคะเขาทำงานหนักตลอดเวลาเลยนะฮะทำงานหนักตลอดเวลาเลยมาก ๆ เลยเห็นไหมคะ works เติม s เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าณปัจจุบันเขาก็กำลังทำงานหนักอยู่ แต่ในช่วงที่ผ่านมาทุกๆวันที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาทำงานหนักมาโดยตลอด ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงสำหรับเขาค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องใช้ present simple นั่นเอง โอเคไหมเคลียร์ไหม